สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับ ทางการเขาประกาศมาแล้วเนาะ โควิดในเมืองเยอะขึ้นนะฮะ เป็นระลอกระลอกเลยเนาะ โควิดนะฮะ โควิดสาย โอไมครอนเนี่ยนะฮะ ตัดไม้กวาดครับ ครับโอเค นี่นะครับมาอยู่บ้านประมาณนี้ฮะ ให้ดูบรรยากาศสดๆเนาะ ก็ตัดไม้กวาดครับไม่ได้ซีเรียสกับคนในเมืองเขาเนาะ คนในเมืองต้องซีเรียสเรื่อง อ่า โควิดนะฮะ โควิดสายพันธุ์ใหม่เนาะ โอไมครอนเองนะฮะ ติดกันเยอะตอนนี้ก็ระบาดกันเยอะนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรเราซีเรียสกับไม้กวาดเนี่ยฮะ <laughs> นะครับโอเคเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นรายได้เสริมเนาะ มาอยู่บ้านนอกบ้านนอกบ้านนาอย่างเงี้ย นะครับ ก็ไม่ได้ไปซีเรียสกับเรื่องโรคระบาด นะฮะ แต่ในเมืองเองตอนนี้ก็ออกกฎมาใหม่แล้วเนาะ ล่าสุดเนี่ยใครไม่สวมแมสก็โดนปรับไปพันพันห้าสองพันอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ระมัดระวังกันหน่อยถ้าเข้าเมืองนะฮะก็ อย่าลืม เอาแมส ติดไปด้วยเนาะเวลาเข้าตลาดเซเว่นร้านสะดวกซื้อโลตงโลตัสห้างเฮิ่งหรือว่าตลาดเทศบาลเองนะฮะเพราะว่าตลาดเทศบาลเองก็เป็นแหล่ง ที่อ่า เนาะอับอ่ะเนาะมันเป็นอับแล้วก็แหล่งที่แบบว่า อ่าคน พลุกพล่านนะครับ ชุมนุมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนผู้คนอาจจะชุกชุมอะไรประมาณนี้นะฮะเข้าออกกันเยอะในตลาดอะไรพวกนี้เนาะในเมืองนะก็ให้ระวังกัน คนเฒ่าคนแก่ถ้า ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งเดินทางเข้าในเมืองเนาะช่วงนี้เนาะก็ฝาก ลูกฝากหลานไปนะฮะ ไปซื้อไปรูดของเอยบ้านเราจะได้บัตรของในส่วนของนี่เนาะ อ่าบัตรคนจนฮะ ก็ช่วงนี้ก็ติดกันเยอะนะครับแถวในเมืองบ้านเราเนี่ยแถวอำเภอแถวบ้านเราเนี่ยก็ ก็มีมาแล้วฮะมีมาเยอะอยู่เนาะ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะจังหวัดน่านเองนะครับแล้วก็กรุงเทพเองภาคกลางเอง ช่วงนี้ก็ติดกันเยอะนะฮะ แพร่ระบาดกันเยอะขึ้นนะฮะเนาะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัดครับ นะครับตัดในสวนเมี่ยงครับ ครับ ตัดเสร็จแล้วก็ไปตากแดดนะฮะครึ่งวันเนาะ แล้วก็ไปทุบไปจีแล้วก็ไปเด็ดอีกทีนึงแล้วก็มามัด ชั่งกิโลขายนะฮะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่บ้านเราเนี่ยก็อยู่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วเนาะ เห็นพ่อค้าเขาซื้อยี่สิบสี่ยี่สิบห้าละยี่สิบห้าละอ่ะเราก็ซื้อตามยี่สิบห้านะฮะ เพราะว่าชาวบ้านมาเล่าให้ฟังเนาะ เปิดกันยี่สิบห้าแล้วเราก็เปิดยี่สิบห้าให้นะฮะแต่เราก็ไม่ได้อะไรเยอะนะฮะ เราเองอาศัยที่ว่าเราไปตัดเองด้วยเนาะเป็นรายได้เสริมแล้วก็เอาของชาวบ้านเนี่ยร่วมไปด้วยเนาะ ก็เก็บไปด้วยนะฮะก็เป็นรายได้เสริมอีกช่องทางนึงเนาะเป็นรายได้เสริมช่วงที่กลับมาอยู่บ้านนะ เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับพอค่าน้ำพริกน้ำปลาอะไรนะ เนาะ จะหวังกำไรที่มันเยอะๆเป็น ก้อนเป็นกำเป็น เออมัดเป็น มหาศาลอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะฮะเนาะ ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับของผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะก็ตัดเองนะฮะ ตัดเองเสริมนะครับก็อ่ะราคารับซื้อกันเท่าไหร่ก็อ่ะว่ากันตามนั้นนะฮะชาวบ้าน ขอเท่าไหร่บางทีก็ตามกันไปนะ พ่อค้าเองก็ เขาขึ้นราคาเท่าไหร่ผมก็ขึ้นตามครับก็ ไม่ได้ไป ตัดราคาเนาะกันเองเนาะก็อยู่ด้วยกันได้นะครับณที่นี้นะครับ พ่อค้าเองเขารับซื้อเท่าไหร่เนื้อแล้วก็รับซื้อเท่านั้นนะฮะ เนาะ ผมจะไม่เปิดราคาอะไรก่อนนะฮะให้เขาเปิดก่อน ให้เขาเปิดก่อนนะครับ เขาเปิดราคาเท่าไหร่แล้วก็เปิดตามนะครับเนาะ ก็หารายได้ มามามาร่วมกับของเรานะครับที่เรามาตัดทุกวันทุกวันเนี่ยในสวนในอะไรเงี้ยมันมีเยอะนะครับ มันมีเยอะตัดกันไม่หวาดไม่ไหวเนาะ ตัดกันไม่หวาดไม่ไหวก็ ก็ รวบรวม แล้วก็ส่ง นะครับส่ง ออเดอร์เนี่ยผมก็จะ ถ้าเป็น เอ่อห้าสิบหกสิบโลก็ส่งทีนะครับเพราะว่า ผมไม่มีรถ ขนที่แบบว่าเป็นตันเนาะเป็นตันสองตันสามตันได้นะฮะ ไม้กวาดนี่ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะฮะเนาะ ว่าเรามาสัมผัสเราจะรู้นะครับก็ เรารับซื้อราคาสูงไว้มันก็มันก็ไม่คุ้มทุนนะฮะเนาะ มันไม่คุ้มทุนมันไม่ครอบทุนนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้หลายๆวันนะครับ คือมันน้ำหนักของมันนะฮะจะเบาทุกวันครับจะลดลงทุกวันถ้าเรารับซื้อในราคาสูงเกินไปอย่างเงี้ยเกินกำลังที่เราจะนั่นได้เราต้องตัดค่าแรงค่าอะไรเราออกแล้วน้ำมัน มันก็จะไม่คุ้มเนาะแต่ว่าในช่วงนี้เขาเปิดราคาเท่าไหร่เราก็เปิดตามเพราะว่าเราไปตัดเองด้วยนะครับมันจะเป็นในในส่วนของรายได้ของของเราที่ไปตัดเองด้วยเนาะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าให้ผมรับซื้อราคาสูงเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะ <laughs> เนาะก็ต้องดูตลาดตลาดด้วยนะครับเราแฟร์กับทุกคนอยู่แล้วแฟร์กับชาวบ้านอยู่แล้วก็ดูตลาดด้วย พอปันได้ไปพอไปด้วยกันได้แล้วก็ไปเนาะ เอ่อถ้าไม่ไหวจริงๆเราก็หยุดเนาะนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็มาตัดเองขายเองอันนี้ฮะ ในส่วนของชาวบ้านเองนะครับ นี้ ต้องเรียนกันไว้ตรงนี้ตรงๆเลยนะฮะ เพราะว่าเรามาตัดเองทุกวันนะครับถ้าเราไปส่ง เองเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยพอเนาะแต่ว่าไปซื้อของชาวบ้านมาร่วมนิดๆหน่อยๆเงี้ยห้าหกสิบโลทีละร้อยโลเงี้ย ได้นะครับ มา มาเก็บของเราไปด้วย แล้วก็เก็บของชาวบ้านไปด้วยอย่างเงี้ยให้มันส่งทีก็ได้สักร้อยกิโลอย่างเงี้ยก็ได้ค่าน้ำมันน้ำมันนะฮะเนาะ พอได้ค่าน้ำมันน้ำมันเพราะว่าเราลงไปในเมืองเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางกันเป็นวันๆเนาะไปขายไปอะไรเงี้ย บางทีไปไปส่งไปนู่นไปนี่เราต้องไปแพ็คไปอะไรอีกนะครับมันก็ใช้เวลาเป็นวันนะในการแพ็ค ในการรวบรวมนะครับจัดใหม่นะครับจัดเรียงใหม่ในการส่งเพราะว่ามันต้องจัดเรียงนะมันไม่ใช่ขั้นตอนไม่ใช่จะ จับส่งใจจับใส่ถุงอย่างเดียวแล้วก็ส่งเลยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับบางที ก้านมันยังมีเยอะอยู่นะครับชาวบ้านเราเนาะของเราเนาะ ก็พยายามอ่าบอกไว้แล้วนะก็พยายามอย่าใส่ก้านนะครับอย่าใครใส่ก้านเยอะเนาะ อย่าใส่ก้านเยอะนะครับนี่ครับบางทีก็ หักตรงนี้เลย แล้วมาหักเนี่ย เวลาเราเอาไปขายเนี่ยโดนตำหนิครับพี่น้องครับโดนตำหนิเราก็จะกดราคาของพ่อค้านะ คนกลางด้วยเนาะมันก็เห็นใจกันหน่อยเนาะ ก็ กดราคากันนะฮะ ถ้าเราไม่รับซื้อในราคา อ่าที่เขา เกณฑ์มาให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อีกนะฮะก็จะเป็นการเข้าใจผิดกันอีกนะฮะเนาะอ่านะอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับก็อย่าใส่ก้านนะครับเพราะว่า เด็ดขึ้นมาก่อนนะครับ เด็ดขึ้นมาก่อนประมาณนี้นะฮะ ให้ได้ประมาณนี้เกือบสุดต้นนะฮะค่อยหักนะฮะค่อยหักเนาะเกือบสุดต้นนะค่อยหักนะครับเนาะ เพราะว่าในส่วนของเราเองไปขายเงี้ยเราก็พยายามมาช่วยให้รายได้มีเอ่อให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมนะ พยายามมาช่วยแต่ว่าบางที ทำอย่างนั้นนะคือ <clears throat> เราก็อยากให้ชาวบ้านเองอ่ะ ร่วมมือตรงนี้ด้วยนะครับในการร่วมมือเนาะในการไม้กวาดเนี่ยทำให้มันอ่าดีๆนะครับเนาะเราก็จะได้รับซื้อไปในระยะยาวได้เนาะแต่ถ้าเรา <laughs> ไม่คุ้มทุนเราเงี้ยก็อยู่ไม่ได้นะครับเราก็ไม่ซื้อให้นะครับก็ ก็จะเป็นการลำบากกันอีกเพราะว่า เอ่อจะไม่มีรายได้เสริมอะไรเข้ามานะครับในการมาช่วยซื้อมาช่วยกันผลักดันรายได้เสริมของหมู่บ้านของเราเนาะก็พยายามให้ชาวบ้านนะครับเนาะ ให้ชาวบ้านร่วมมือ มีความร่วมมือกับเราด้วยนะฮะเราสั่งยังไงก็คือคือทางทางนู้นนะเขาตำหนิมานะฮะทาง ทางพ่อค้าอ่าปลายทางทางปลายทางเนาะทางปลายทางเขาตำหนิมาว่าของเราเนี่ย คือบางทีเวลาเขาตำหนิอะไรนะเขาจะจะพูดเป็นหมู่บ้านไปเลยเนาะเขาไม่ได้พูดเป็นคนสองคนไปนะครับเวลาคือคือประมาณว่าถ้า ปลามันเน่ามันจะเน่าทั้งคลองอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยฮะอันนี้เรียนกันตรงๆเลยนะผมไม่ก็ไม่ได้ไปอคติกับใครนะฮะก็ เรียนกันตรงๆณตรงนี้นะเนาะ ก็คือว่าการทำไม้คงไม้กวาดเนี่ยก็ทำให้มันดีๆหน่อยเนาะเราก็จะได้รับซื้อในระยะยาวๆนะฮะแล้วก็ขึ้นราคาให้ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามท้องตลาดเขาต้องการเนาะ นะฮะเราก็จะมาบอกอยู่เรื่อยนะครับว่าตลาดเขาต้องการเยอะไหมหรือว่า ตลาดขาดแคลนไหมเราจะขึ้นราคาให้ดีไหมอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะคุยกันอีกทีนึงเนาะ เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้ชาวบ้านทำให้ดีๆเนาะ ทำให้ดีๆตัดแล้วแล้วก็ไปตากนะครับไปตากแล้วก็ทุบออกนะเอาแต่ไม้กวาดนะครับก็เด็ดมันช่วง ช่วงไปเด็ดก็เด็ดออกมาฮะขึ้นมาฮะ ขอให้ไว้สักประมาณสัก เอ่อไม้บรรทัดหนึ่งก็ได้นะฮะ ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะ สักสามสิบเซนนะฮะค่อยหักเนาะ ค่อยหักตรงนี้นะฮะ ก้านตรงนี้นะฮะอย่าไปหักตลบนะฮะ หักตรงนี้เลยอย่ามักเอออย่ามักอย่ามักอย่ามักง่ายเนาะมันจะเกิดเอ่อถ้าโลภถ้าเราโลภมันจะเอ่อมันจะเกิดอ่าลาภมันจะหายเนาะมันลาภมันจะหายนะครับถ้าเราโลภนะบางคน ขึ้นมานิดนึงนิดเดียวเองเอาเอาสองสาม ก้านตรงนี้ออกแล้วก็หักตรงนี้เลยนะฮะ หักตรงนี้เลยแล้วก็มาหักตรงกลางอีกนะฮะใส่เข้าไปนะฮะเพราะว่าผมตรวจดูหมดแล้วเนาะของบ้านเราเนาะก็พยายาม พูดคุยกันดีๆเนาะพูดคุยกันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเรา บอกไปแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะฮะไปไม่ได้ก็อาจจะหยุดเนาะอาจจะหยุดแต่ถ้า ชาวบ้านของเราเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกับเราดีนะฮะเราบอกให้ทำแบบไหนเขาทำแบบนั้นให้เราอย่างเงี้ย เราก็จะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็จะพิจารณาราคาขึ้นให้นะฮะขึ้นราคาให้นะก็จะถามร้านค้าที่รับซื้อ สองสาม เจ้าของเราเนี่ยคุยกันแล้วก็ขึ้นให้ขึ้นตามความเหมาะสมนะฮะความเหมาะสมของตลาดเนาะ นะฮะแต่ถ้า <laughs> แต่ถ้าอ่าไม่ให้ความร่วมมือของเราอย่างเงี้ยเราก็ไปไม่ได้นะครับเนาะไปไม่ได้ก็จะกดราคาลงนะฮะกดราคาลงครับ กดราคาลงหรือว่าจะคัดนะฮะคัดเนาะถ้าถ้าทำกันไม่ได้จริงๆก็จะคัดเป็นรายบุคคลนะฮะรายรายรายแต่ละท่านเนี่ยท่านไหนที่ทำมาสวยเราก็จะให้ราคาดีหน่อยนึงเงี้ยท่านไหนที่ทำไม่สวยทำไม่ดีนะครับไม่ได้มาตรฐานที่เราสั่งไว้นะฮะเราก็จะ กดราคาลงนิดนึงตามราคาณท้องตลาดนะครับเพราะว่ามันสำปะหลังเองหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผลไม้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเขาทำให้เราดีแล้วนะครับ เขาจะคัดเป็นเกรดด้วยนะครับถ้าเกรดดีนะครับก็จะให้ราคาอีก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 ราคาหนึ่งครับเป็นเกรดของ ของราคาเกรด A ถ้าเกรด B ก็จะเป็นราคาของเกรด B อะไรประมาณนี้นะครับถ้าทำแบบนั้นนะครับคือผมไม่อยากจะทำแบบนั้นเพราะว่ามันจะเห็นกันแบบคล้ายๆกับว่าเออมันจะเข้าใจผิดกันนะครับว่าเออคนนั้นได้ราคานี้คนนี้ได้ราคานั้นอย่างเงี้ยครับคือคือผมผมบอกตรงนี้ไปก่อนครับแต่ถ้าพวกเราเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยทำให้เราเราดีๆเนาะทำให้เราดีๆ ทำให้ได้มาตรฐานแบบนั้นอ่ะคือจะฟิกราคา ให้ ตามนั้นเลยนะครับอย่างสมมติว่าซื้อยี่สิบห้าเราจะรับซื้อที่ยี่สิบห้านะครับเนาะแต่ถ้าทำให้เราไม่ดีเงี้ยคือเราก็ไม่ไม่มีอะไรนะไม่มีไม่มี มันจะเข้าเนื้อของเราครับในการไปขายเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะลดทุกวันถ้าเรามาเก็บกักตุนไว้เนาะมาเก็บสะสมไว้เยอะๆเป็นตันอย่างเงี้ยนะว่าราคามันจะลดลงทุกวันแล้วก็ถ้าโดนตำหนิอีกเขาจะก็เอ่อจะกดราคาลงไปอีกปลายทางจะกดราคาเราลงไปอีกนะครับเราก็อยู่ไม่ได้นะครับเนาะ อยู่ไม่ได้ก็พยายามบอกเนาะเนาะ พยายาม information ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะใจเขาใจเรานะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยเราจะไม่เกี่ยงอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้อยู่ได้เงี้ยเราก็จะขึ้นราคาให้ไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าทำให้เราสวยๆนะครับนี่ ทำให้เราสวยๆหรือคือทำแบบนั้นนะครับไม่ต้อง เอาก้านใหญ่เอาก้านหักก้านตลบไปตบมาอย่างเงี้ย หักตรงนี้หักตรงนี้หักสามสามสี่ท่อนอย่างเงี้ยสองสามท่อนอย่างเงี้ยสองท่อนอย่างเงี้ย มัดรวมมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ผ่านนะครับเนาะไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่านครับ อันนี้ก็คุยกันตรงๆเนาะเอ่อ ที่ผ่านๆมาผมยังไม่ได้คุยเรื่องนี้นะเพราะว่าเราเราเราดูแล้วแล้วก็ลองไปส่งดูแล้วปลายทางเขาก็ประมาณว่าจะ ค่อนข้างจะตำหนิเนาะตำหนิว่าเราเออใส่ก้านเยอะไปอะไรเงี้ย ใส่ก้านเยอะไปอะไรเงี้ยครับเขาไม่อยากจะเอาของเราด้วยเพราะว่าในในตลาดทั่วเมืองเมืองไทยเนี่ยมันมีเยอะนะครับมีมีเยอะทางเชียงรายทาง เอ่อ ให้ดูบรรยากาศข้างๆทางเชียงรายทาง เอ่อพะเยานะฮะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับมีเยอะนะครับ สุโขทงสุโขทัยนะครับแล้วก็ทางอีสานก็มีเยอะนะครับไม้กวาดแบบนี้เนาะ บางทีเขาก็ตัดก้านออกมาตัด ตัดมาขายนะครับตัดมาขายตัดนะครับ แต่แบบนั้นเขาไม่รับ เยอะนะครับแล้วเขาเขารับจำนวนจำกัดก็คือตัดดิบๆอ่ะ คือตัดดิบๆไปขายเงี้ยครับเขารับจำนวนจำกัดเพราะว่า มันจะเป็นโรงงานเป็นบางแห่งที่รับนะครับแต่ว่าแต่ว่าไม้กวาดเนี่ย ไม้กวาดที่เขาไปกวาด ทั่วไปเนี่ยเราต้องต้องทำให้เขาแบบ อ่า เหมือนที่เราขายทุกวันนะครับเขาเรียกว่า เอ่อทำแห้งไปเนาะทำแห้งไปนะครับส่งแห้งไปนะฮะ ไม่ใช่ส่งดิบไปนะครับส่งดิบไปก็จะรับจำนวนจำกัดเนาะเขารับไม่เยอะนะฮะ รับเขารับ ไม่เยอะก็ให้ราคาน้อยด้วยเนาะเพราะว่ามันดิบนะครับเราก็จะไม่ค่อยได้เยอะ แต่ถ้าเราส่งไม้กวาดแห้งนะมัน มันจะใช้ได้ทั่วโลกนะครับ มาตรฐานโลกนะครับที่เขาใช้กันนะครับ มาตรฐานโลกทางโรงงานเองที่เขาทำไปถักไม้กวาดนะครับเขาไม่เขาเขาไม่ได้เยอะนะผมไปศึกษาดูหมดแล้วเขาก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งกิโลเนี่ย บางทีก็ ทำได้อันเดียวนะถ้ามันที่มันฟูๆแบบเนี้ยนะ ฟูออกเนี้ยเขาก็ทำได้อันเดียวนะเนาะ บางทีก็กิโลนะครับต้นทุนก็สูงแล้วนะฮะซื้อมาจากต้นทางเนาะประมาณนั้นผมไปคุยหมดแล้วนะครับเนาะ ส่วนของตรงนี้นะครับแต่ส่วนมากเขาจะทำรับเป็นไม้กวาดแห้งไปนะครับที่เรามาทำแห้งทุกวันนะครับไปตัดแล้วก็ไปตากแดดนะครับแล้วก็ไปทุบนะครับแล้วก็ไปเด็ดแล้วก็ไปมัดรวม ส่งช่างช่างกิโลขายอย่างเงี้ยครับเขาจะรับกันเยอะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานโลกนะครับมันเป็นมาตรฐานโลกไม้กวาดตรงเนี้ยเขาไปใช้กันตามครัวเรือนทั่วโลกได้เนาะแต่ถ้าไม้กวาดดิบๆไปอ่ะมันใช้เฉพาะบางกลุ่มนะครับมันใช้น้อยนะฮะมันใช้น้อยเขารับไม่ค่อยเยอะเนาะ รับก็รับไม่ค่อยเยอะรับจำนวนจำกัดอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะแต่วันช่วงนี้นะฮะไม้กวาดออกแล้วนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้คือราคาดีอยู่แต่ช่วงนี้คือราคามันจะตกลงมาเรื่อยๆนะเพราะว่าของมันมีเยอะแล้วมันก็เหมือนผลไม้นะฮะ ผลไม้ช่วงไหนที่มีราคามันมีเยอะก็ราคามันก็จะตกลงช่วงแรกๆก็ราคามันจะดีนะ เนาะประมาณนั้นเนาะ ครับ คุยไปมากแล้วครับเรื่องไม้กวาดก็น่าจะลงรายละเอียดลึกพอสมควรเนาะ ลงรายละเอียดให้พอสมควรนะครับ ก็รับซื้อได้ครับผมก็รับซื้อไว้อยู่ครับเพราะว่าของเราเองก็ตัดเองด้วยนะครับแต่ถ้ามันได้เร็วเราก็ได้ไปส่งเร็วนะครับเนาะจะได้ไม่ไม่ไม่เสียหายเยอะถ้าเราเก็บไว้เยอะเป็นตันสองตันเนี่ยมันก็จะเสียหายเยอะเพราะว่าน้ำหนักมันลดทุกวันนะครับพี่น้องครับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้อะไรนะฮะเนาะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับมีอะไรก็คุยกันใหม่เนาะในส่วนของงานสาธารณะนะครับเราคุยกันที่ประชุมวันที่สองเอาวันที่สามนี่นะฮะเพราะว่าวันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งมาแล้วให้ ทางผู้ใหญ่บ้านไปรับประชุมที่อำเภอก่อนนะครับทุกๆวันที่สองเนาะ ก็วันที่สามก็จะมา คุยกันที่ห้องประชุมนะครับก็เห็นเมื่อคืนเห็นเขาคุยกัน ในส่วนเรื่องของ ข้าวจ้ำเองเนาะ ข้าวจ้ำเองนะครับ ก็เห็นน่าจะสำคัญอยู่พอสมควรนะเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้ผมไปฟังดูแล้วนะครับ เราไปฟังดูเนาะเมื่อคืนนะครับก็จะเข้าวันที่สามนี่เปิดประชุมกันที่หอประชุมณโรงเรียนบ้านเกวียดของเราครับประมาณนี้เนาะก็อย่าขาดประชุมนะครับก็เข้ามาประชุมกันเยอะๆแล้วก็ออกแสดงออกความคิดเห็นนะครับว่า เขาจะวางแผนกันยังไงในการทำ ตรงนั้นนะครับเพราะว่า มันต้องไปทำ เขาเรียกอะไรเขาเรียกค่า ไปไปทำไปเลี้ยงอะครับไปเลี้ยงข้าวจ้ำเนาะไปเลี้ยงไปเลี้ยง สถานที่สถานหนึ่งนะครับก็คนเราก็บ้านเราก็รู้รู้กันอยู่แล้วนะก็ต้องใช้ วัว ประมาณนั้นนะครับก็คุยกันใหม่นะครับเรื่องนั้นเนาะเดี๋ยวก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้เฒ่าผู้แก่ของเราก็จะมาประสานให้แล้วก็เราก็มานั่งฟังนะครับวันที่ประชุมกันณโรงเรียนวันที่สามนะครับตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเนาะโอเคครับสวัสดีครับผม